คลิปนี้จะพาลูกค้าไปตะลุยตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองฝอซาน แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ กับ Go To China by CTW CARGO เมืองที่ได้ฉายาว่าเมืองแห่งเฟอร์นิเจอร์ ไปดูกันว่าเดินกันไปกี่ตลาด มีเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์สวยที่ตรงความต้องการขนาดไหน และโจทย์สำหรับทริปนี้คือ ลูกค้าเดินทางมาพร้อม interior designer ที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งบ้านในฝัน คลิปนี้จะเป็นตัวช่วยให้คนที่ลังเลว่า การบินมาดูเฟอร์นิเจอร์ถึงประเทศจีน เฟอร์นิเจอร์จะสวยคุณภาพดี คุ้มค่ากับการที่เดินทางมาหรือไม่ เริ่มต้นกันที่แรกกับตึกลูฟ ตึกแสดงสินค้าและขายส่งเฟอร์นิเจอร์งานแบรนด์ระดับ high-end โดยร้านที่จะแวะเป็นร้านค้าที่จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ ทั้งสำหรับห้องนอน ห้องรับประทานอาหาร และห้องรับแขก ดีไซน์หรูหรา luxury ที่มาพร้อมวัสดุคุณภาพดีระดับพรีเมียม นอกจากจะได้สัมผัสเฟอร์นิเจอร์ของจริงแล้ว ยังสามารถสั่ง custom เลือกสีและลายได้ตามความต้องการอีกด้วย ไปกันต่อที่ตึกซุนเหลียนใต้ ตลาดยอดนิยมของคนไทย เฟอร์นิเจอร์คุณภาพปานกลาง ราคาถูก ครบจบทั้งของตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์ ทั้งรูปภาพ งาน art design สวย ต้นไม้ปลอมที่เหมือนกับของจริงมากๆ หรือแม้แต่โซฟาที่ต้องการความยาวเท่าไหร่ ก็เลือกได้ตามต้องการ ที่สำคัญสามารถทดลองนั่งสัมผัสสินค้าจริง ได้ก่อนการตัดสินใจซื้อ จะแต่งบ้านทั้งทีมีแค่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวคงไม่พอ เสริมด้วยโคมไฟดีไซน์สวยอลังการ เพื่อ complete look ให้เป็นบ้านในฝัน ด้วย chandelier ดีไซน์สวยที่ตลาดค้าส่งโคมไฟเลอฉง ที่นี่นอกจากมีโคมไฟให้เลือกหลากหลายแล้ว ดีไซน์ก็มีความแปลกใหม่ สวยอลังการไม่แพ้กัน มาพร้อมวัสดุคุณภาพดี อย่างคริสตัลชวาลอฟสกี้ เพิ่มความระยิบระยับให้กับบ้านในฝันเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดค้าส่งโคมไฟที่เดินได้สนุกตลอดทั้งวันแบบไม่มีเบื่อ ทริปนี้เราพาลูกค้ามาตะลุยตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองฝอซาน เพื่อมองหาเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านในฝัน ไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่า โดยรวมทริปนี้เป็นยังไงบ้าง เคยใช้บริการ Go To China ของ CTW CARGO ไหมคะ
เคยครับเคยใช้แล้ว
เคยใช้แล้วครับ
บริการของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นกันเองน่ารักครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือดีมาก
ก่อนมาประเทศจีนได้ทำการบ้านหรือเตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมคะ
ก็มีเตรียมตัวเรื่องอากาศครับขั้นแรก อากาศ
ดูสภาพอากาศ
แล้วก็แหล่งที่เราจะไป
ภาพรวมทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหม สินค้าเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งคุณภาพและราคา
อ่าตื่นเต้นครับ
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นดีครับ
โรงแรมที่พักและการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อโอเคครับสวยห้องห้องนอนโอเคอยู่สบาย
ห้องนอนสะอาดนอนสบายดีครับแอร์เย็นดี
หากสนใจอยากไปเปิดโลก เปิดประสบการณ์แหล่งค้าส่งสินค้าที่จีนแบบนี้ สอบถามเราได้เลย เรามีบริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งที่เมืองกวางโจว อี้อู และฝอซาน ไกด์เฉพาะทางที่รู้ลึกถึงแหล่งค้าส่ง และสินค้าแต่ละประเภท อย่างในคลิปวิดีโอนี้ ไกด์เฉพาะทางที่มีประสบการณ์ด้านเฟอร์นิเจอร์ และโคมไฟโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีบริการจองโรงแรมระดับ สี่ ดาว และรถรับส่งสนามบินอีกด้วยนั่นเอง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย พร้อมบริการ Go To China พาเดินตลาดค้าส่งที่จีน
CTW CARGO.